เตย เด็กหนุ่มวัย 16 ปี กับตูน น้องชายวัย 10 ปี อาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าๆ แม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ พ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็ก เตยต้องดูแลตูนเพียงลำพัง ตูนนอนป่วยหนัก ไม่มีเงินซื้ออาหารและยา เตยพยายามปลุกตูนให้กินข้าวที่เหลืออยู่เพียงเศษเล็กๆ ตูนไอหนัก กินไปได้ไม่กี่คำแล้วหมดแรง เตยมองเศษข้าวในชามน้ำตาคลอ เตยเดินออกจากบ้านไปที่ตลาดกลางคืน หวังว่าจะขอเศษอาหารจากร้านค้า แต่ร้านค้าปิดหมด เหลือเพียงร้านข้าวแกงที่ยังจัดเก็บของอยู่ เตยยืนลังเลก่อนจะตัดสินใจขโมยขนมปังที่วางอยู่ เจ้าของร้าน ข้าวแกงเป็นชายวัยกลางคน จับได้ว่าเตยขโมยของ เขาตะโกนด่าเสียงดัง เตยตกใจ รีบวิ่งหนี เจ้าของร้านวิ่งตาม เตยกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ยื่นขนมปังให้ตูน ตูนดีใจ แต่ก็สงสัยว่าเตยเอามาจากไหน เตยโกหกว่ามีคนให้ตูนกินอย่างอร็ดอร่อย เตยนอนไม่หลับ ฝันถึงภาพเจ้าของร้านที่ไล่จับเขา เสียงตะโกนดังในหัว รู้สึกผิดและหวาดกลัว เช้าวันรุ่งขึ้น ตูนไอหนักขึ้น มีไข้สูง เตยพยายามดูแลแต่ไม่มีเงินซื้อยา เตยกลับไปตลาดอีกครั้งหวังจะขโมยของกินเพิ่ม แต่พบว่าร้านข้าวแกงติดป้ายระวังขโมย เจ้าของร้านข้าวแกงเร มิ่มจับตา เตยรู้สึกกดดันและกลัว เตยตัดสินใจลองเสี่ยงอีกครั้ง พยายามขโมยข้าวจากร้านค้าอื่น เตยถูกเจ้าของร้านใหม่จับได้ ถูกผลักก้มลงกับพื้น คนเริ่มมามุงดู เสียงซุบซิบดังขึ้น ชาวบ้านต่อว่าเตยว่าเป็นขโมย เจ้าของร้านเรียกตำรวจ ตำรวจมาถึงและจับเตยไป ตำรวจจะซักถามเตยอย่างเข้มงวด เตยสารภาพว่าขโมยเพราะน้องชายป่วยและหิวโหย ตำรวจเห็นใจแต่ต้องทำตามกฎหมาย เตยถูกตัดสินให้กักขังชั่วคราว รอการไต่สวน ตูนรอพี่ชายไม่กลับสภาพร่างกายแย่ลง ไม่มีแรงลุกจากเตียง เริ่มร้องไห้เรียกพี่ชาย เพื่อนบ้านได้ยินเอ สียองร้องไห้ของตูน เริ่มสงสัยว่าทั้งสองพี่น้องเกิดอะไรขึ้น เพื่อนบ้านเข้ามาเจอตูนที่อ่อนแรงมาก ตกใจ รีบพาไปโรงพยาบาล ตำรวจแจ้งเตยว่าตูนถูกส่งโรงพยาบาล เตยเสียใจมาก ขอให้ได้ไปดูแลน้อง แต่ถูกปฏิเสธ ศาลตัดสินให้เตยถูกส่งไปสถานพินิจ เนื่องจากเป็นครั้งแรกและมีเหตุจำเป็น แต่ก็ถือว่าการขโมยเป็นอาชญากรรม เมื่อตูนอาการดีขึ้น แต่ไม่มีผู้ปกครองเขาถูกส่งไปอยู่สถานสงเคราะห์เด็ก เตยถูกแยกจากสังคม รู้สึกผิดที่ทำให้น้องต้องเดือดร้อน คิดถึงตูนทุกวัน ตูนเงียบและซึมเศร้า ไม่ยอมพูดกับใคร เพราะคิดถึงพี่ชาย เตยเริ่มเข้าร่วมโปรแกรมฝึกอาชีพ เพื่อหวังว่าเมื่อพ้นโทษจะได้มีงานทำ และรับน้องก็รับมาเด็กคนอื่นแกล้งตูน เพราะเขาเงียบและไม่มีครอบครัว เจ้าหน้าที่แจ้งเตยว่า ตูนมีปัญหาด้านจิตใจ เตยรู้สึกเจ็บปวด แต่ทำอะไรไม่ได้ เตยได้เจอตูนเป็นครั้งแรก หลังจากถูกจับ ตูนโผกอดพี่ชายแล้วร้องไห้ เตยสัญญาว่าจะเป็นคนดีเพื่อน้อง ตูนบอกว่าเขารอพี่ชายกลับมา เตยได้รับการปล่อยตัว แต่ต้องอยู่ใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ เตยได้งานเป็นลูกมือในร้านข้าวแกงแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านเดิมที่เขาขโมยของเจ หาของร้านเดิมรู้ว่าเตยเปลี่ยนตัวแล้ว จึงให้โอกาสทำงาน เตยไปรับตูนกลับบ้านด้วยความช่วยเหลือของเจ้าของร้าน ทั้งคู่เริ่มต้นใหม่ ด้วยเงินเก็บจากงานของเตย ตูนกลับมาเรียนหนังสือ ตูนเริ่มมีเพื่อนและรอยยิ้มอีกครั้ง เตยค่อยๆชดใช้เงินที่เคยขโมยไปด้วยการทำงานหนัก เตยบอกตูนว่า พี่ทำผิดไปแล้ว แต่เราต้องไม่ทำแบบนั้นอีก ตูนพยักหน้าและกอดพี่ชาย